มีคนถามอยู่เหมือนกันว่ากองทัพเลบานอนเขาไม่มีหรือ แล้วไปอยู่ที่ไหนในเวลาซึ่งมีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮิสโบลเลาะห์หรือฮิสโบลเลาะห์คือกองทัพเลบานอนกันแน่ ข่าว BBC เขาให้ภาพนี้เขาเขียนว่าอย่างนี้ หลังจากที่กองทัพของอิสราเอลโจมตีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ด้วยการระเบิดอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ทหารของกองทัพของเลบานอนก็เข้าควบคุมพื้นที่หลังจากที่มีรายงานระเบิดเพจเจอร์ด้วย ความขัดแย้งปัจจุบันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์มีพื้นฐานมาจากจุดยืนที่ชัดเจน 2 ประการ ซึ่งหยั่งรากลึกสืบเนื่องมานานกว่า 40 ปี คุณคารินทอเบของ BBC News เขาเขียนว่าอย่างนี้ อิสราเอลกล่าวว่ามุ่งมั่นที่จะกำจัดภัยคุกคามที่ฮิสบอลเลาะห์มีต่ออิสราเอลจากฐานที่มั่นในเลบานอน ขณะที่ฮิสบอลเลาะห์ยังคงมุ่งโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของอิสราเอลเพื่อทำลายล้างประเทศอิสราเอล 11 เดือนที่ผ่านมาการเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองฝ่าย บริเวณชายแดนยิ่งเพิ่มความตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สถานการณ์ล่าสุดที่อิสราเอลได้บุกเข้าไปที่เลบานอนครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2006 ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่ากองทัพเลบานอนอยู่ที่ไหนในเหตุการณ์นี้ และทำอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เนื่องจากการยกระดับความขัดแย้งดังกล่าว อาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งภูมิภาค กองทัพเลบานอนหรือฮิสโบลละใครเป็นผู้ปกป้องเลบานอนกันแน่คำถาม BBC ถาม อันนี้เป็นคำถามที่ผมก็ถามเหมือนกัน เพราะว่ามันมีบทบาทแตกต่างกันอย่างไร หรือมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกันแน่ มันเป็นเหมือนซูดานหรือเปล่า ซูดานเนี่ยมันมี Rapid Stabilization Force แล้วเสร็จแล้วมันก็มี Sudanese Army ซึ่งก็ฟัดกันอยู่เนี่ยนะฮะ เมื่อมองจากภายนอกกองทัพเลบานอนดูเหมือนจะไม่ได้มีส่วนร่วมในความขัดแย้ง ขณะที่อิสราเอลและฮิสบอลละซึ่งถูกสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆกำหนดให้เป็นองค์กรการก่อการร้ายกลายเป็นผู้ซึ่งมีบทบาทหลัก โดยทฤษฎีแล้วหน้าที่ของกองทัพคือการสู้รบกับศัตรูของชาติ และอิสราเอลก็ถือว่าเป็นศัตรูอย่างเป็นทางการของเลบานอน อย่างไรก็ตามกองทัพเลบานอน ขาดอุปกรณ์และอาวุธ ซึ่งจำเป็นสำหรับการเผชิญหน้าดังกล่าว ในทางกลับกันกองทัพอิสราเอลมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย และได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกอย่างมาก ทั้งในทางด้านการเงินและคลังแสงที่ล้ำสมัยที่สุด นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออย่างแพร่หลายที่ได้รับการสนับสนุน จากคำให้การของอดีตนายทหารระดับสูงหลายคน โดยกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาได้กดดันรัฐบาลหลายยุคหลายสมัย ไม่ให้รัฐบาลเลบานอนจัดหาอาวุธที่ซับซ้อนใด ๆ ซึ่งอาจจะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล ก็คือสหรัฐไม่ให้ขายอาวุธให้เลบานอนนะพูดง่ายๆอ่ะ ทีนี้วิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงซึ่งเลวร้ายลงจากเหตุการณ์ระเบิดโกดังปุ๋ยในกรุงเบรุตเมื่อปี 2020 เนี่ยทำให้สถานการณ์ของกองทัพเลบานอนยิ่งย่ำแย่ลงไปอีก ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยประเทศพันธมิตรฝั่งสหรัฐจะไม่ขายอาวุธให้อเมริกาไม่ขายอาวุธให้เสร็จแล้วนอกจากนั้นสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจก็แย่ขาดแคลนงบประมาณ ส่งผลกระทบต่อบุคลากรและความต้องการพื้นฐานในการปฏิบัติงานด้วย แม้กระทั่งเชื้อเพลิง ก็คือไม่มีงบประมาณเอาไว้ใช้ในการซื้อเชื้อเพลิงซื้ออาวุธ และจำเป็นต้องลดจำนวนบุคลากร ผมเริ่มทำความเข้าใจว่ากองทัพเลบานอนเนี่ยมีหน้าที่เหมือนกับ UN Peacekeeper ก็คือเป็นหน้าที่รักษาสันติภาพ แต่ว่าไม่มีเขี้ยวเล็บในการสู้รบ ส่วนเขี้ยวเล็บในการสู้รบมันไปอยู่ที่ฮิสโบลละห์สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกเนื่องจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งฮิสโบลละห์มองว่าเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุด กลับเป็นผู้บริจาคหลักให้กับกองทัพเลบานอน ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งรัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเดือนที่น้อยนิดของบุคลากรของกองทัพของเลบานอนด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามความช่วยเหลือนี้จำกัดอยู่เฉพาะยานพาหนะอุปกรณ์เสริมและอาวุธส่วนบุคคล แปลว่าอะไรปืนพกนะฮะซึ่งไม่อาจเปรียบเทียบได้กับความช่วยเหลือในระดับที่มอบให้กับอิสราเอลซึ่งมันเป็นอาวุธซึ่งเอาไว้ใช้ในการสู้รบในสงคราม อันนี้ผมเติมนิดนึง ในขณะเดียวกันผู้สังเกตการบางคนก็ชี้ให้เห็นว่าประสิทธิภาพของกองทัพเลบานอน ในการต่อสู้กับอิสราเอลนั้นไม่ต่างจากกองทัพประจำชาติอื่นๆในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเลบานอนหรือกองทัพชาติอาหรับใดๆก็ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างอิสราเอลได้ อันนี้คืออดีตผู้ประสานงานของรัฐบาลเลบานอนนะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ประสานงานของรัฐบาลเลบานอน ต่อกองกำลังสันติภาพของสหประชาชาติ UNIFIL เนี่ยพลเอกมูนีชิฮาเดเนี่ยเขาบอกว่าเอาจริงแล้วมันไม่ใช่เฉพาะกองทัพเลบานอนซึ่งไม่มีเขี้ยวเล็บ กองทัพของชาติอาหรับอื่นๆในภูมิภาคก็ไม่มีเขี้ยวเล็บที่จะสู้กับกองทัพอิสราเอลอยู่ดีสำหรับกองทัพอิสราเอลการรบที่เหมาะสมคือการทำสงครามแบบกองโจรเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในกาซา ทำความเข้าใจนิดหนึ่งผมพยายามที่จะทำความเข้าใจในเชิงเปรียบเปรยว่าสหรัฐอเมริกาเขาเลี้ยงดูกองทัพเลบานอนไว้เปรียบเสมือนเป็นหน่วยกำลังรักษาสันติภาพ ซึ่งดูแลพื้นที่หลังการสู้รบ ก็คือว่ามันไม่ใช่ว่ารัฐบาลเลบานอนขึ้นกับสหรัฐไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นกรณีเช่นนั้น คือมันยังอยู่คนละขั้วกันอยู่ แต่ว่า issue คือกองทัพเลบานอนนั้นจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์หลังจากที่การสู้รบมันเกิดขึ้นไปแล้ว ระหว่างฮิสโบลเลาะห์แล้วก็อิสราเอล มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า ผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นมุมมองซึ่งเปิดโอกาสให้เราทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น เอาละกลับไปอ่านต่อ อันนี้เป็นภาพนะครับดึงมาจากรายงานของ BBC ไทยนะฮะทหารของกองทัพเลบานอนเฝ้าทางเข้าของโรงพยาบาลในกรุงเบรุตนะเขาได้เฝ้าไงเขาไม่ได้ตอบโต้อิสราเอลไง <laughs> นั่นเป็นหน้าที่ของฮิสโบลเลาะห์ นายพลเกษียณนะครับจากกองทัพเลบานอนเขากล่าวว่าบทบาทของกองทัพเลบานอนคือการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศนี่ไงเพราะปัจจุบันสถานการณ์ภายในค่อนข้างอ่อนไหวการย้ายถิ่นฐานของผู้สนับสนุนฮิสโบลเลาะห์ชาวเลบานอนครึ่งล้านคนไปยังพื้นที่นี่ไงนี่คือหน้าที่เป็น UN Peacekeeper เลยแต่ว่าเป็น Lebanese Peacekeeper นะฮะส่วนการรบเป็นหน้าที่ของฮิสโบลเลาะห์กับกองทัพ IDF ของอิสราเอลการย้ายถิ่นฐานของผู้สนับสนุนฮิสโบลเลาะห์ชาวเลบานอนครึ่งล้านคนไปยังพื้นที่ที่ต่อต้านฮิสโบลเลาะห์ก่อให้เกิดความขัดแย้งซึ่งอาจจะพัฒนาเป็นความไม่สงบด้านความมั่นคงและอาจจะเป็นสงครามกลางเมืองได้เขามีหน้าที่ปฏิบัติการให้สงครามกลางเมืองมันไม่เกิดขึ้นด้วยโอ้ ดูแลการย้ายถิ่นฐานดูแล internally displaced person ภารกิจเหมือน UN หมวกน้ำเงินเลยฮะหรือหมวกฟ้า Blue Helmet อย่างไรก็ดีกองทัพเลบานอนเขาออกแถลงการหลังจากฮัสซาน นัสราลาโดนยิงตายเนี่ยนะฮะโดนถล่มตายเนี่ยว่าขอให้ประชาชนรักษาความเป็นเอกภาพของประเทศไว้เน้นย้ำว่ากองทัพยังคงดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเขามีทหารประจำการในพื้นที่ซึ่งมีความอ่อนไหวซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งอาจจะมีความตึงเครียดระหว่างกลุ่มต่างๆการเมืองการปกครองในเลบานอนเนี่ยมีปัญหามาเป็นเวลานานนะฮะเพราะว่าแบ่งคนออกเป็นกลุ่มกลุ่มศาสนากลุ่มทัศนคติทางการเมืองอะไรเงี้ยแล้วพยายามปกครองแนว Wokeism Identity Politics นะฮะคนไหนสนใจเรื่องนี้ลองไปดูฟังยูทูบเบอร์ Gad Saad Gad Saad เนี่ยเป็นคนเชื้อสายชาวยิวซึ่งโตขึ้นมาในเลบานอนแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยู่เลบานอนไม่ได้เพราะว่ามันแบ่งออกเป็นกลุ่มอัตลักษณ์ทางศาสนาและอัตลักษณ์ทางพื้นเพชาติพันธุ์ในแบบที่ถึงเวลาสร้างความเป็นเอกภาพในประเทศชาติได้ยากนะฮะมันก็เลยมีอะไรซึ่งเป็นรูปแบบที่เหมือนกับว่าทหารต้องรักษาความเป็นเอกภาพในประเทศไปเรื่อยๆ แล้วบทบาทของกองทัพเลบานอนก็ไม่สามารถปกป้องมาตุภูมิของตนเองจากการถูกรุกรานได้แต่ว่ากลายเป็นว่าบทบาทนั้นเป็นบทบาทของฮิสโบลเลาะห์แทนอะไรเงี้ยนะฮะ เรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันแต่ว่าต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Lebanese politics เขาจะอธิบายเพิ่มเติมเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ถ้าสนใจนะฮะกองทัพมีบทบาทใดในความขัดแย้งในปัจจุบันกองทัพเลบานอนสู้อิสราเอลอยู่หรือไม่โดยพื้นฐานแล้วคำตอบคือไม่อย่างไรก็ตามกองทัพยังคงมีอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนในจำนวนที่มากพอสมควรเมื่อไม่นานมานี้กองทัพของเลบานอนได้ประกาศว่าทหารเลบานอนคนหนึ่งถูกสังหารโดยโดรนของอิสราเอลขณะที่โดรนดังกล่าวโจมตีรถจักรยานยนต์ที่กำลังขับผ่านจุดตรวจทั้งนี้การหยุดยิงในอนาคตมีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับการส่งกำลังทหารเข้าไปประจำการในภาคใต้มากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเลบานอนได้กล่าวเป็นนัยยะในช่วงที่ผ่านมาแต่ทั้งหมดนี้จะต้องเผชิญกับความท้าทายเนื่องจากต้องการบุคลากรเพิ่มเติมและเงินทุนที่กองทัพเลบานอนนั้นยังคงมีไม่เพียงพออยู่ รายงานชิ้นนี้ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันมันทำให้เราเข้าใจว่าในเลบานอนมันแบ่งอำนาจกันอย่างไรนะฮะ